มาเบิ่งหน่อไม้พี่น้อง มาเบิ่งหน่อไม้ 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 <coughs> โอ้ หน่อไม้เขาจะออกใหม่ เพิ่งจะออกใหม่ โอ้ นี่หน่อหนึ่ง นี่หน่อหนึ่ง มาเบิ่งหน่อไม้ มาเบิ่งหน่อไม้ อันนี้ก็กำลังออกใหม่ หน่อน้อยๆ หน่อน้อยๆ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งต้นนี้ก่อน มันมีบ่ก่อนนี่มีบ่ มีอีกไหม มีอีกไหม นี่ อันนี้หนึ่งหน่อขึ้นยาวแล้ว อันนี้หนึ่งหน่อ อันนี้หนึ่งหน่อ อันนี้หน่อน้อยๆกำลังขึ้น โอ้ โอ้ พี่หน่อหนึ่ง พี่หน่อหนึ่ง ขึ้นลำแล้วกำลังเกิดน้อยๆก็มี กำลังเกิด กำลังเกิด ไปดูต้นนี้สิ ไปดูกอนี้สิ มีไหมหน่อไม้ ป๊าด มีหนึ่งหน่อ มีอีกไหม โอ้ คือสิมีเท่านั้นล่ะเนาะ เบิ่งลักษณะแล้ว เบิ่งแล้วก็สิมีเท่านี้ล่ะ เอา เอาจ้ะ โอ้ย เดี๋ยวสิเอามีดมาปาดเอาก่อน เอาส่ำนี้ก่อนเด้อ